สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม วันพ่อมาพบกับเราช่อง innolife วันนี้เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไร ราคาปัจจุบันอยู่ที่ราคา สองพันสามสิบสี่ ราคาได้ทำ all time high ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า และได้เกิดแรงเทขายทำกำไรเข้ามาอย่างรุนแรง มีแนวต้านและแนวรับที่ต้องสังเกตดังนี้ แนวต้านที่ หนึ่ง อยู่ที่ราคา สองพันสี่สิบ ถ้าผ่านราคานี้ไปได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ สอง ที่ราคา สองพันเก้าสิบเก้า และถ้ากราฟได้ผ่านราคานี้ไปได้อีกเราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่ สาม ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นราคาไฮเดิม แต่ถ้าราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านได้เราจะเห็นการถอยลงของราคา แนวรับที่ หนึ่ง ที่ราคา สองพันยี่สิบสอง ถ้าหากราคารับแรงกดดันการขายให้ลดลงผ่านไปได้เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ สอง ที่อยู่ที่ราคา สองพันสิบ ซึ่งเป็นรับสำคัญห้ามจะขึ้นต้องต้องห้ามหลุดแนวนี้ และถ้าราคารับแรงกดดันให้ลดลงผ่านแนวรับนี้ไปได้อีกเราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่ สาม ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โชคดีเป็นของทุกท่านครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ จากทางช่อง innolife ของเราได้ครับ ขอบคุณที่ฟังชมการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้